พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางดวงของท่านมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จความก้าวหน้ารุ่งเรืองและเป็นดวงของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลช่วยเหลือบอกแนะนำแนวทางต่างๆให้ท่านพบกับความมั่นคงต่อไปนะครับรวมทั้งโอกาสอื่นๆก็ยังมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับแต่ก็จะมีบางจุดบางเรื่องที่ควรใส่ใจว่าจะเป็นอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรพี่น้องชาววันพุธเข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันพุธครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาววันพุธในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะเรามาดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดูแล้วก็เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตไปเป็นไกด์ไลน์สร้างกำลังใจให้กับตัวเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาววันพุธจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมีทิศทางมีชีวิตเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไปนะครับมาดูกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางอาชีพการงานแนวทางชีวิตของชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น อัศวิน เป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความละเอียดความรอบคอบความใส่ใจ เป็นเรื่องที่พี่น้องชาววันพุธควรที่จะ นำมาปรับใช้กับชีวิตว่าเราจะดำเนินชีวิตในช่วงเดือนเมษายนด้วยความละเอียดด้วยความรอบคอบไม่บงไม่โฉงฉางไม่ทำอะไรตามใจชอบจนเกินไปหรือไม่หมือหวาไม่มุ่งโจนทะยานไปแบบที่ขาดสติขาดความยั้งคิดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการงานก็จะมีโครงการโครงงานบางส่วนที่ท่านจะต้องดูดีๆ ศึกษาหารายละเอียดหาความรู้หาความมั่นใจก่อนว่าเราทำได้มากน้อยขนาดไหนเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเพื่อให้ภาระหน้าที่การงานของท่านมีโอกาสดีๆและก็จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับบางเรื่องก็ต้องทบทวนกันหลายรอบนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่างานของเราไม่มีความผิดพลาดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น สี่ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้าคือโอกาสโอกาสของการงานที่พี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่จะได้ เข้ามานะครับเรื่องของการรอคอยงานถ้าเผื่อว่าท่านสมัครงานไว้สอบแข่งขันสอบเพื่อเรียนต่อสอบเพื่อบรรจุงาน หรือว่าสมัครงานก็มีแนวโน้มที่ดีที่น่าพอใจที่จะได้รับการคัดเลือกการถูกเรียกตัวเข้าไปทำงานเรียนต่อหรือไม่ก็มีความรู้เพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับคนที่ทำงานประจำก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นแบบเป็นไปอย่างช้าๆแต่ว่ามีความมั่นคงมีอนาคตรุ่งเรืองมีความสดใสต่อไปด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ ยกระดับตัวเอง พัฒนาตัวเองในอาชีพการงานโดยเฉพาะงานประจำก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมา เรามาดูส่วนที่สามในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นหกถ้วย หกถ้วยคือโอกาสในการที่จะได้แก้ไขข้อผิดพลาด จากอดีตนะครับเป็นเรื่องของการงาน มีแนวโน้มที่ท่านจะได้แก้งานที่มันผิดพลาดคือศึกษาใหม่นั่นแหละนำมาปรับปรุงใหม่แก้ไขใหม่แล้วก็มี ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสที่จะได้ทำต่อ นะครับงานอะไรที่มันยังมีปัญหาเหมือนกับว่ามันจะถูกทิ้งไปแล้ว ไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะเสียหายจะสูญเสียไปแต่ช่วงเดือนเมษายนทบทวนใหม่ได้นะครับนำมากลับมาดูใหม่ทำใหม่แล้วมีโอกาสที่จะได้กลับมาฟื้นฟูทำใหม่และมีความสำเร็จต่อไปด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการงานนอกจากนี้ ยังมีงานเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่มันมีงานเข้ามารับผิดชอบมากขึ้นอะไรต่างๆที่ตามเข้ามารวมทั้งงาน ฟรีแลนซ์งานจรหรือว่างานที่เราทำเฉพาะเรื่องเฉพาะครั้งไปนะครับก็มีโอกาสดีเข้ามาตลอดผู้ใหญ่มอบงานให้มาทำหรือไม่ก็เพื่อนฝูงแนะนำงานเข้ามาตลอดการค้าการขายการตกลงงานต่างๆการเจรจาธุรกิจต่างๆมีแนวโน้มที่จะหมุนเข้ามาตลอดนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับมันจะเชื่อมโยงกับคำว่าการเงินต่อไปด้วยนะครับว่างานมาตลอดและการเงินก็จะต้องดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองเรื่องของการเงินแนวทางทิศทางต่างๆของการเงินในช่วงเดือนเมษายนของชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นแปด แปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าคือการได้มาการได้โอกาสต่างๆของการงานที่เชื่อมโยงกับการเงินการขยายโอกาสการได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นที่ดินบางคนก็จะมีการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยเพื่ออะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นการที่จะได้มาต่อเติมสร้างโอกาสใหม่ๆซึ่งงานเชื่อมกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีบรรดาอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยในช่วงเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูเรื่องที่สองนะครับส่วนที่สองของเรื่องการเงินเป็นแปดถ้วย แปดถ้วยคือเรื่องของการที่เราจะ สามารถแก้ไขปัญหาการเงินได้สำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่เจอภาระหนี้สินเงินฝืดเคืองเงินขาดมือในช่วงก่อนหน้านี้นะครับรายจ่ายมันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้แก้ไขได้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับมีแนวทางมีทิศทางดีๆคนที่รอคอยการเงินรอคอยเงินสักก้อนที่น่าพอใจอยู่นะครับท่านก็ยังมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้รับเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะครับคือก้าวพ้นจากอุปสรรคก้าวพ้นจากปัญหาของการเงินได้แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีรายได้มีผลประกอบการมีกำไรมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินเป็นเด็กถือดาบนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ควรระวัง สำหรับเด็กๆลูกหลานบริวารที่อาจจะมีส่วนทำให้พี่น้องชาววันพุธต้องจ่ายเงินต้องใช้จ่ายดูแลการเงินด้วยนะครับอาจจะต้องความรับผิดชอบบางด้านบางอย่างความสูญเสียที่อาจจะขึ้นจะเกิดขึ้นเพราะความใจร้อนของเด็กๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนประคับประคองกันไปดูแลกันไปนะครับไม่เป็นไรไม่เหลือบากกว่าแรงแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยุ่งยากยากในใจนิดหนึ่งนะครับเป็นแนวทางที่เรารู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงแนวทางทิศทางต่างๆให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัวแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับใบที่หนึ่งเป็น The Sun เป็นดวงตะวันเจิดจ้าสดใสสวยงามสว่างไสว เหมือนอากาศที่เหมือนบรรยากาศเหมือนแดดกลางเดือนเมษายนนะครับสว่างขึ้นมาแต่ไม่ใช่ความร้อนทุรนทุรายนะครับพี่น้องชาว วันพุธนะครับเป็นความสดใสเป็นความสวยงามเป็นการที่พ้นจากปัญหาสถานการณ์วิกฤตสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของครอบครัวและความรักนะครับพี่น้องชาววันพุธมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราในเรื่องของครอบครัวความรักด้วยนะครับแม้ว่าเขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างอาจจะมีอารมณ์แบบคนใจร้อนนิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีโอกาสที่ดีคือมีความเข้าใจมีความเห็นใจในส่วนที่ความจริงจังจริงใจนั้นมีอยู่พร้อมในช่วงนี้นะครับไม่ใช่ความ ก่อกลิ้งหรือว่ามีการไม่ใช่ว่าการโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับจะเป็นการที่ว่ารักแล้วรักจริงจังนะรักแล้วมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยนะอะไรได้แต่ว่าอาจจะมีคนที่อารมณ์ร้อนนิดนึงนะครับคือเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นแนวทางความรักที่สามารถจูนความรู้สึกจูนอารมณ์จูนทัศนคติต่างๆเข้าหากันได้นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับอันนี้ก็เจอผู้ใหญ่ นะครับคนที่รอคอยอยู่เจอผู้ใหญ่เจอนักบริหารเจอผู้ที่มีความรู้ความสามารถเจอนักปราชญ์เข้ามาในวงจรชีวิตของความรักนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็จะประคับประคองกันดูแลซึ่งกันและกันให้ความรู้ให้ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจขึ้นกันและกันช่วยกันทำในสิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงต่อไปนะครับคือไม่ถึงขนาดว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ใช่นะครับเป็นลักษณะของความเข้าใจเห็นใจมีความเมตตาต่อกันด้วยนะครับอันนี้เป็นครอบครัวเป็นความรักความอบอุ่นที่ยังอยู่ในช่วงเวลาดีๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่า สำหรับท่านที่กำลังรอคอยนะครับท่านอาจจะเจอคนที่บางคนนะครับบางผู้ใหญ่บางท่านนะครับก็อาจจะ เหมือน คนที่ทรงภูมิความรู้นะครับใจเย็นๆบ้างอะไรบ้างนะครับอดทนรอคอยใช้ระยะเวลารอคอยมานานพอสมควรนะครับในเรื่องของความรักในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับมีแนวทางทิศทางที่จะต้องเลือก ว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปในเส้นทางของความรักนะครับ อันนี้ก็อยู่ในวิสัยอยู่ในแนวทางที่พี่น้องชาววันพุธสามารถทำได้มีช่วงเวลามีอำนาจมีหน้าที่มีเรื่องที่ตัดสินใจแล้วก็ยังสามารถจัดการบริหารได้นะครับความรักนะครับพี่น้องชาววันพุธในช่วงเดือนเมษายนนะครับมีโอกาสเจอที่จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนที่ใช่เจอคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นนักบริหารเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่มีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับสำหรับคนที่รอคอยนะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันประคับประคองซึ่งกันและกันแล้วฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินดาบนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปในช่วงเดือนเมษายนอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยบางคนก็ออกต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับเจออุปสรรคบ้างชีวิตมีเรื่องตื่นเต้นตลอดในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆด้วยนะครับลดอารมณ์ลงไปบ้างอย่าใจร้อนเพื่อความมั่นคงเพื่ออะไรที่มันดีๆนะครับถ้าใจร้อนก็อาจจะเกิดเหตุที่เราต้องยุ่งยากลำบากใจอยู่บ้างนะครับอ่ะอันนี้เรื่องของจิตใจก็ยังสำคัญนะครับใจเย็นๆประการต่อมามาดูส่วนที่สอง เป็นหนึ่งถ้วยนะครับนี่คืออารมณ์บรรยากาศดีๆนะครับมีแนวโน้มที่จะอยู่ในบรรยากาศที่ดีๆเข้าใจซึ่งกันและกันความอบอุ่นครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่บรรยากาศที่มีความสุขด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในแนวทางที่ท่านมีแนวโน้มที่จะได้พบสร้างบรรยากาศที่ดีเข้ามาในวงจรชีวิตในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นห้าเหรียญนะครับอันนี้เรื่องรายจ่าย จ่ายเยอะนะครับพี่น้องชาว วันพุธนะครับเดือนเมษายนอาจจะเป็นเดือนของการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับก็มีแผนงานนิดนึงนะครับในเรื่องของการเงินว่าจะเดินทางอย่างไรจะใช้จ่ายอย่างไรมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้ด้วยเผื่อว่ามีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับซึ่งอาจจะเกิดมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเหตุการณ์แนวทางการแก้ไขการป้องกันเพื่อที่เราจะได้รับอะไรดีๆมากที่สุดในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามใบสุดท้ายในการที่จะให้คำแนะนำสำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับเป็นสี่ดาบนะครับเชื่อมโยงกับคำว่าใจเย็นๆรอบคอบอดทนรอคอยและก็เรื่องสุขภาพ ก็อย่าลืมมองข้ามสุขภาพนะครับจะทำอะไรจะทำกิจกรรมหรือว่าจะเดินทางอย่างไรนะครับก็ใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยนะครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปสำหรับปัญหาสุขภาพนะครับก็หมอฮักก็ขอแนะนำว่าดูแลสุขภาพควบคู่กันไปด้วยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของการเดินทางการทำงานการจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับอะไรที่มีความละเอียดมีความรอบคอบได้ก็ต้องทำในสิ่งนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใจร้อนจนเกินไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางของอาชีพการงานมีแนวโน้มที่จะเติบโตที่จะมั่นคงขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานไม่ว่างานประจำหรือว่าอาชีพส่วนตัวนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับการแก้ไขจากส่วนที่ผิดพลาดและมีโอกาสดีที่ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเรื่องของการงานจึงจะเกิดขึ้นมาเติบโตมั่นคงต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยนะครับเส้นทางของการเงินพี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่ดีมากๆที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆยากๆในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับอ่ะมีเงินคล่องมีเงินคล่องมือใช้จ่ายแบบสบายๆในช่วงเดือนเมษายนและมีโอกาสที่จะได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับอาจจะเป็นที่ดินต่อเติมบ้านอาคารที่อยู่อาศัยด้วยนะครับก็มีแนวโน้มรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของการที่เราอาจจะต้องใช้จ่ายเพราะเรื่องของลูกหลานเด็กๆบริวารของท่านด้วยนะครับส่วนเรื่องของโอกาสครอบครัวความรักมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็น นักปราชญ์คนเป็นผู้นำเป็นนักบริหารมีความรู้ความสามารถมีความมั่นคงใจคอเด็ดเดี่ยวแต่ว่ามีความจริงใจจริงจังด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบางท่านบางคนก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการรอคอยอยู่บ้างนะครับการตัดสินใจในช่วงเวลานี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของท่านในเรื่องของประเด็นความรักด้วยนะครับทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับช่วงเดือนเมษายนเป็นเดือนของการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะและบ่อยสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับก็ต้องระมัดระวังมีความรอบคอบละเอียดในการเดินทางด้วยนะครับมีสติไม่ประมาทอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ มีแนวโน้มที่ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะก็ขอให้มีแผนงานวางแผนเกี่ยวกับการเงินไว้ด้วยนะครับรวมทั้งอะไรที่เราควรระมัดระวังมีสติไม่ประมาทเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนเมษายนด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางต่างๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันพุธทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับสิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองมีความร่ำรวยมีความมั่นคงในชีวิตและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ